ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Good morning
ไม่ morning ง่วงนอน
อ่าแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ แม่แอนค่ะ
น้องเกดค่ะ
กลายเป็นโรงเรียนเรียบร้อย วันนี้เป็นวันที่น้องเกดอะปิดเทอมซัมเมอร์นะ คือเรียนโรงเรียนอินเตอร์จะปิดเทอมไม่เหมือนกันใช่ไหม
จะปิดเดือน
อ่า
มิถุนา
เออดังนั้นเนี่ย
จะสลับกันปิดกับเปิดกับโรงเรียนไทย
เออแล้วหนูต้องไปโรงเรียนไหมคะ
ปิดเทอมปกติไม่ต้องไปแต่ว่าน้องเกดจะไปซัมเมอร์ค่ะน้องเกดจะไปเรียนซัมเมอ
อ๋อหนูจะไปเรียน โรงเรียนซัมเอ้ยไปไปเรียนซัมเมอร์ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ร์
แล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนยังไงคะ
ที่
โรงเรียนใหม่หรือว่าโรงเรียนเก่าคะ
เป็นโรงเรียนใหม่
โรงเรียนใหม่อะฮะ คือยังไงนะหมามา
ไม่ใช่ที่เอ็น เอส ไอ เอส
เอ้ยอยู่นิ่งๆก่อนแป๊บนึง
อ่ะ
คือน้องเกดอาจจะเรียนซัมเมอร์ที่โรงเรียนเดิมก็ได้ แต่ว่าแม่แอนรู้สึกว่ามัน
แพง
มันเบื่อเบื่อ
อ๋อ
ก็เลยอยากไปลองโรงเรียนอื่นดูบ้าง
ไม่เบื่อนะ
อ๋อ
อะไรค่ะ ก็เลยจะไปที่บริติชโคลัมเบียค่ะไม่ไกลจากบ้านเรา
เอ่อโรงโรงเรียนบริติชโคลัมเบีย
คือเดี๋ยวเท้าความก่อนก่อนที่น้องเกดจะเข้าโรงเรียนปัจจุบันนะคะ เราก็ไปดูระหว่างสองโรงเรียนนี้อะไรประมาณนี้เออวันนี้ก็เลยเหมือนแบบไป survey โรงเรียนบริติชโคลัมเบียดูว่าเอ้ยถ้าเข้าไปจริงสถานการณ์บรรยากาศจะเป็นยังไงน้องจะชอบไหมเพราะว่ามันก็ใกล้บ้านกว่า
จะไปเจอเพื่อนใหม่อะฮะ
โอ้ยเพื่อนนะแฟนคลับเกตเต็มเลยตอนมาม่าไปดูโรงเรียนอะ
ฮะ เอ้ย จริงเหรอ ฮะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นเหรอคะ
นี่นี่นี่ให้ดู
พูดภาษาอังกฤษได้แค่ไหนล่ะคะ Can you speak English?
Yes.
อืม What do you eat now?
ขนมปังสังขยา
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปโรงเรียนกันเลยนะ โอเคนะ โอเค อ่า ตอนนี้ค่ะ เดินทางมาถึงโรงเรียนของน้องเกดเรียบร้อยแล้ว โรงเรียนใหม่
เลิกลับเล็กน้อยป๊าหลงทาง
ป๊าป๊าทำโรงทางแล้วค่ะ
เออ
เอาน่ะ โรงเรียนใหม่ก็หลงทางเอาเลิกเอาชัย
อะ
<laughs> อ่ะ โรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนอะไรนะ
British Columbia International School ค่ะ
มาจากโคลัมเบียฮะ โรงเรียนนี้
คือเขาเป็นโรงเรียนจากแคนาดา สัญชาติแคนาดาค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่าตื่นเต้นไหม เต้นคือ
เต้นค่ะวันแรกค่ะ
ตื่นเต้นอยากจะมาโรงเรียนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
นี่นะฮะ โอ้โห แบบเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยฮะ
ใหญ่มาก
ใช่ไหม
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ เมื่อคืนนอนหลับดีไหมฮะ
สองทุ่ม
สองทุ่มหลับ เอาเกสรอใครอยู่ฮะ
รอเกรซเหมือนกัน ชื่อเกรซเหมือน
อ่ะเกสรอเกสเหรอ ยังไงนะฮะ
ชื่อเกรซ
น้องเกสรอเกสเพื่อให้ไปขึ้นไปพร้อมกับน้องเกส จะได้เรียนกับเกส
ชื่อเหมือนกันและสนิทกันมาก
อ๋อ คือเกสเป็นเพื่อนกับเกสอย่างเงี้ยเหรอคะอ่ะแล้วเวลาเรียกไง
เกรซเอ็นกับเกรซเอ เพราะว่าหนูชื่อจริงขึ้นต้น ด้วยตัวเอ อภินวิชาไง
อ๋อ
แล้วเกรซอีกคนหนึ่งเรียกว่าเกรซเอ็นเพราะว่าชื่อณภพัฒน์
อ๋อ อ๋อ เกสเอ็นเกสเอจริงๆแล้วเกสเนี่ยเป็นชื่อที่โหลใช่ไหมฮะ
โอ้ยแสบตา เอ้ย
มีทุกวงการไหมฮะ
ไม่รู้
<laughs> มีเยอะใช่ไหมฮะ ฮะ
ที่โรงเรียนมีบอก
แต่ตอนนี้บอกความความรู้สึกหน่อยเป็นไงรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นอยากเข้าโรงเรียน
โรงเรียนใหม่เป็นไงบ้างรู้สึกยังไง อะไรนะไม่ได้ยินอะไรป่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ไหมใหญ่กว่าโรงเรียน
โรงเรียนเก่าหนูแค่
แค่นิดเดียวเองอ่ะไปเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป
ตัดครึ่งนี้
คือการเข้าเข้ามาโรงเรียนใหม่ครั้งแรกของน้องเกรซนะ มีแอร์เต็มเลยนี่นักเรียน อ่านี่คุณครูค่ะ
ผู้ปกครองขึ้นไม่ได้แล้ว
บี ซี ไอ เอส นะ
ค่ะ
นี่มีป้ายโรงเรียน British Columbia International School Where the East meets the West อ๋อแปลว่าอะไรครับ
นี่เธอ
ดีค่ะอ่ะ
น้องเกรซนะคะ
อ่า นี่นะฮะ ก็คือเขาก็จะมีแผ่นป้ายโอ้โหมีสกีสกีอ่ะนี่แสดงว่าอะไรฮะมีเรียนสกีด้วยเหรอฮะโรงเรียนนี้เล่นตรงไหนฮะสกี ฮะเกต
ใช่เหรอมีหิมะ
เอาก็นี่ไงมีสกงสกีอ่ะ อ่า
อาจจะ
นี่สไลเดอร์นี่ ดีมากนะ นี่อันนี้เราก็คืออันนี้เองก็คือที่เรามาใช่ไหม
สกีเหรอ
เอ๊ะแอนใช่หรือเปล่าแอน ใช่ป่ะ summer camp นี่ป่ะ เนาะ ถ้าเรียนคิดเท่าไหร่ยังไงครับ
สองหมื่นสามพันบาท
สองหมื่นสามพันบาทนะ
เรียนหนึ่งเดือนค่ะ
เรียนหนึ่งเดือน
จริงๆคอร์สเขายาวมากนะเขาเริ่มจัดตั้งแต่มีนาถึงกรกฎาแต่ว่าถ้าใครแบบเหมือน อยู่โรงเรียนภาคไทยใช่ปะเกิดอยากจะ
อ๋อมาจอยก็ได้เหรอ
ย้ายโรงเรียนมาอย่างเงี้ยก็มาจอยก็ได้เพราะมีนาเด็กๆภาคไทยปิดเทอมกันแล้ว
อ๋อจริงด้วยค่ะ
ก็อาจจะมาแบบ join class ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ ฝึกภาษาฝึกภาษา
ภาษา เฮ้ยนี่พร้อมมากเลยค่ะโอ้โหอ้าปากก้าวเมื่อคืนก็นอนเร็วนะตื่นก็สายนะ
นักเรียนที่พร้อมเรียน อ่าโดยเวลาเรียนนะเขาจะเรียนตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสองสั้นมากเลยป๊าป๊า
เก้าโมงถึงบ่ายสองนะอยู่รอเลยไหมคะไม่ต้องกลับ
นั่นดิหาร้านนวดรอเลย
โอเค อ่ะ ครูมาคุณครูมาตามแล้วนะคะ
นี่
อ่ะบ๊ายบายนะเจอกันตอน แล้วมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
โล่งแล้วโล่งแล้ว
ร้องไห้ไหม ลูกเราร้องไห้ไหม
ไม่ร้องตื่นเต้นจะมาโรงเรียนขนาดนี้ตอนนี้มามาดีใจมาก
ไม่ร้อง ทำไมฮะ
มาไม่ต้องมานั่งหูปวดหูทั้งวัน
เออโอเคอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีกทีบ่ายสองตอนป๊าป๊ามารับน้องเกดวันนี้มามาไม่ได้มารับด้วยนะคะ
โอเคโอเค อ่ะมารับตอนเลิกเรียนแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอฮะทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ตอนเช้าก็ ครูก็เปิด การ์ตูนอะไรไม่รู้ให้ดู
โอ้ยดูการ์ตูน
ไม่หนุกเลย
<laughs> ภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
อ๋อไม่สนุกเลยแล้วทำอะไรอีกคะ
เป็นแมลงก็
<laughs> แล้วไงอีก
แล้วก็ ลงไปเบรก
เออ โอเค
ไปเบรกแล้วก็เขามี ขนมให้ซื้อสำหรับเด็กเล็กๆเขามีให้กินแต่ว่าเด็กโตไม่มี
อ๋อต้องซื้อใช่ไหมแล้วหนูก็ไม่มีตังค์มา
มีมีในกระเป๋าตังค์
เอา <laughs> แล้วหนูซื้ออะไรกิน
ซื้อไอติมกับทาโร่
อ๋อโอเคแล้วทำอะไรต่อคะ
แล้วก็ขึ้นห้องไปเล่นบ้านบอล
นักเรียนมีกี่คนลูกสิบกว่าคน อย่างเงี้ยเหรอแล้วพูดภาษาอะไรกัน
บางครั้งก็ไทยบางครั้งก็อังกฤษ
ส่วนใหญ่ภาษาไทยใช่ไหม <laughs> ส่งมาให้ฝึกภาษามันเป็นคำอย่างนี้เนาะอ่ะโอเครู้รู้สึกว่าจะเล่นมากกว่าจะเรียนนะชอบไหมฮะ
ไม่เรียนเลย
ไม่เรียนเลยชอบไหมฮะ ชอบอ่ะ <laughs> อ่ะโอเคอ่ะบ๊ายบายนะคะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบดูคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย